พี่เจมส์เอาวันนี้เป็นยังไงครับสำหรับ
ครับ
Nestle PureLife เวอร์ชันนี้
เวอร์ชั่นใหม่
ครับผมก็เป็น NestlePureLife นะครับ ก็เรียกว่าเป็น Summer Campaign ที่ Fresh No Limit ที่แบบตั้งใจจะสาดความสดชื่นให้ให้กับแฟนๆ
จ้ะ อืม
ของ NestlePureLife เลยครับผม แล้วก็เรามากับเอ่อฉลากใหม่ของเราด้วยนะครับ
อ่า
คือในฉลากใหม่ก็จะเป็นโลโก้ NestlePureLife แบบใหม่ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือเราก็จะเห็นว่าเอ่อมีรูปของน้องๆบัสทุกคนเลย แล้วก็มีรูปของผมอยู่อยู่ในฉลากด้วยเรียกว่าเอ่อถ้าเกิดใครเจออะไรก็ก็ฝากหยิบมาถ่ายรูปมาแท็กๆกันได้ถ้าเกิดว่าใครเจอหน้าผมอะไรเงี้ย
อ่า ครับ จ้ะ อ่าตอนนี้ก็คือเราคนเก็บไว้ที่บ้านหลายอันแล้ว
ใช่เขาเรียกว่าเก็บเป็นเซตเลยพยายามไปตามหาให้ครบมันมีทั้งหมดอ่าสิบสาม
อ่า
คนเลยก็ก็ก็หลายคนก็เริ่มเก็บสะสมให้ครบแบบ สิบสาม คนเลยนะ
จ้าอ่าทำงานกับบัสเป็นยังไงบ้างครับบัสกับเด็กๆเนาะเออเป็นยังไงบ้าง
ใช่วันนี้ก็มาทำงานกับบัสจริงๆก็สนุกมากเลยนะครับ
ครับ
คือบรรยากาศตอนที่แบบได้มีโอกาสไปทำงานด้วยกัน แล้วก็เห็นว่าน้องๆเขาแบบ energy เยอะมาก คือไม่มีอ่อมเลย แล้วก็แบบพลังเต็มมากๆ แล้วก็เรียกว่าแจกความสดใสจริงๆครับ
อ่าแต่น้องๆเขาก็ประทับใจเรารอเซอร์ไพรส์อะไรนะโดนแซวเออ
โดนแซวเลยโดนพี่ใหญ่โดนแซว สิบสองรุมหนึ่ง
โดนแซวโดนแซวมันคือคือมันเป็นเรื่องในเอ่อในหนึ่งใน
เออ
ที วี ซี อันหนึ่งที่แบบว่าเป็นเป็นตัวรอเซอร์ไพรส์ก็ผมก็ไปพากย์เสียงตอนตอนที่ถ่ายแล้วก็ไปพากย์เสียงก็แบบ
ครับ ครับ อ่า
รอเจอเซอร์ไพรส์เลยอะไรเงี้ย
เออ
แต่เขาบอกว่าตอนรวมสิบสาม
แล้วน้องก็ไปแซว
ตอนรวมสิบสามคนเราก็เนียนกันเลยนะ
เออ
เราเป็นพี่ใหญ่หัวหน้าแก๊งได้เลยนะ
อ๋อเป็นพี่ใหญ่ได้เลยเหรอครับ
ได้ครับ
โอ้ย
<laughs> บัสเอ็กเจมจิ
ไม่ไม่ชัวร์ ครับผม
<laughs> เอาฝากฝากหน่อยสำหรับ
ฝากด้วยครับ
NestlePureLife ครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ NestlePureLife นะครับเป็นอ่า Summer Campaign Fresh No Limit นะครับที่ที่อยากให้ทุกคนได้มาเก็บสะสม
จ้า
แล้วก็มาแจกความสดชื่นใน Summer นี้หน้าร้อนนี้ของเรานะครับผมแล้วก็อ่าที่นี่ด้วยที่นี่น่าจะอ่าที่เรามีกิจกรรมมีลานเนี่ยครับที่ลานพาร์คพารากอนก็จะมีถึงวันที่
อ่า
สิบเจ็ด มีนาคมยังไงก็ก็ฝากมาถ้าเกิดใครแวะเวียนมามาก็เล่นกิจกรรมได้มีกิจกรรมเต็มไปหมดเลยที่นี่นะครับ
ครับผมอ่าช่วงนี้พี่เจมส์เจอกันบ่อยกับ
ครับ
งานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วง
งานลุมมากเลยวัน
อ๋อ
ไม่มีเวลาพักเลย
คิวทองเหรอลูกช่วงอะไรช่วงนี้
<laughs>
<laughs> หรือมันมาจังหวะนี้พอดี
มันอาอาจจะมาจังหวะนี้พอดีครับ
อ่า
ไม่เออใช่ครับ
<laughs> รู้สึกรู้สึกยังรู้สึกว่าแบบว่าช่วง
ผมรู้สึกตอนที่พี่ถามเมื่อกี้นี่แหละครับ
<laughs> เออว่าคิวมันนาวคุยมันแน่น
เออใช่ครับ
เออ
รู้สึกว่าเดือนนี้น่าจะมีอีกหมายถึงว่ามียัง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 แบบ
แสดงว่าก็ยังมี
อ่า
มีงาน
อีกต่อเนื่อง
ใช่ใช่ครับใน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 เดือนนี้ในเดือน
อ่าอ่า แสดงว่าเป็นช่วงเบรกงานใหญ่ๆอะไรไหมรวมถึงได้แบบมารับอีเวนต์ได้เยอะ
เอ่อจริงๆก็ใช่ด้วยครับส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่อน่าจะแบบ มันน่าจะเป็นสล็อตที่ที่พอดิบพอดีอาจจะแบบด้วยด้วยแคมเปญของโดยรวมด้วย
จ้ะ
แล้วก็
อ่า
เอ่อด้วยที่ว่าเดี๋ยวผมกำลังจะ fitting ละครเดือนหน้าแล้วก็เริ่มถ่ายอะไรเงี้ยครับคือคิวก็เลยน่าจะลงในในแบบในช่วงนี้อะไร
อ่า อ่า อ่า
หรือว่าเป็นเพราะว่าเก็บเงิน
เออหลายคนแซวว่าแบบช่วงนี้ใช้
อ๋อ
คนแซวว่าเออรีบบริหารเงินเพราะต้องใช้เงิน
รีบใช้เงินอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือหาตังค์ไม่ทัน แล้วก็รีบสร้างบ้านอะไรเงี้ยครับอ๋อสร้างบ้านตอนนี้อยู่ท้ายๆแล้วครับ
<laughs> อ่า
ตอนนี้ก็เอ่ออาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วนแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดครับ
เออเออ เหลืออะไรเหลืออะไรบ้างเหลือเหลือส่วนไหนลูก
ตอนนี้ไปถึง ไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือเก็บนิดหน่อยแล้วครับ
ตกแต่ง อ่า
ก็เรียกเรียกว่าไม่ไม่ไม่ยาวมากไม่ยาวมาก
ถูกใจไหมพี่เจมส์สำหรับบ้านหลังนี้ของเราเลย
ไม่รู้เลยครับคือตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ายังไม่ได้เข้าอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเข้าอยู่ก็อาจจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบว่าว่าถูกใจไม่ถูกใจอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าโดยโดยโดยรวมแล้วก็ก็โอเคครับโอเค
อ่า
หลายๆคนก็แซวว่า เอ๊ะจะเป็นเรือนหอของเจมส์หรือเปล่า
อ๋อเป็นจนรู้ว่าเป็นเรือนหอ
หรือเปล่านะ
คือตอนตอนที่สร้างอ่ะคือไม่คือไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรือนหอไม่ได้เป็นอะไรเลย
แล้วตอนนี้
แต่ตอนนี้คิดหรือยัง
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันครับ
อ๋อนึกว่ามีแต่อะไรอย่างงี้
แต่ว่า อ๋อยังก็คือยังไม่ได้มีแต่ครับ
ยังไม่ได้มีจัดสรรแบ่งห้องแบ่งอะไรวางแผนอะไรอย่างงี้นะ
เออ
ยังยังไม่ได้มีจัดสรรแบบห้องแบบอะไรขนาดนั้นคือ
อ่า
สร้างด้วยความที่มันสร้างมามานานพอสมควรครับ
อ่าห้องลูกอะไรยังไม่มีแบบอนาคตอะไรยังไม่ได้คิด
แต่แต่ว่าตอนตอนที่ทำบ้านก็มีคิดเผื่อๆไว้
อ่า
แต่ว่ามันยังมันมันยังไม่ได้แบบออกมาเป็นรูปเป็นร่างขนาดนั้น
ขนาดนาน
สร้างไว้แถวไหนคะที่ไหนคะ
อยู่
กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพครับอยู่กรุงเทพครับ
อ่าก็
มีแบบว่าให้เขามาช่วยออกแบบออกแบบไหมคะ
เออคุณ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 โฟมแบบว่ามีแอบไอเดียอะไรบ้างไหมลูก
มีครับมีครับ
เออ
คือก็ไปปรึกษาเขาว่าแบบเออจะแบบออกแบบยังไงดีนู่นนี่นั่นอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับเขา
จ้ะ เออเขาบอกว่าคนที่เป็นเอ่อแฟนกันเนี้ยบางทีคุยกันเรื่องบ้านมันจะมีแบบ
ความเออ
เออ
ตีกัน
ขัดขัดขัดเออขัดกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ความความชอบเป็นทีแบบว่า
อ๋อ
ของเราเป็นแนวไหนลูก
ก็เป็นเหมือนชาวบ้านเขาเลยครับ
<laughs>
ก็
ฟังไหมคะเวลาเขาแนะนำมาว่านี่ดีกว่านี่อะไรเงี้ย
ความคิดใครเป็นใหญ่อะ
ก็ แชร์แชร์กันครับ
อ๋อ
แชร์แชร์กันแชร์กัน
อ่า
อย่างนี้แสดงว่าเขาต้องมีส่วนร่วมแล้วล่ะในบ้านหลังเนี้ย
แต่ว่า คือคือเขาคือคือเขาก็มาแบบมาช่วยออกแบบว่าเป็นเป็นยังไงเลย
จ้ะ อ่า
แต่ก็แต่ก็เป็นลักลักษณะเหมือนชาวบ้านทั่วไป ก็คือตีกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็ตี
คือถ้าเกิดใครไม่ตีกันนี่ก็
แปลก
ลองโพสต์ดู
ๆ
ผมว่าคนน่าจะแบบลองไปถามว่าทำยังไงครับเออน่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่า
ทำยังไง <laughs> เออ แล้วมันจะสงบลงไงลูกพี่เจมส์ยอมพี่โฟมยอมหรือว่ายังไง
มันผมว่าผมว่าเราก็เหมือนเหมือนว่าเออเราก็ ต้องนั่งคุยกันแหละครับหมายถึงว่าคือความต้องการเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรยังไงแล้วก็แบบถ้าเกิดว่าไม่อยากได้อันนี้อยากได้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันคือมันอยู่ที่ว่าเออเรา
อ่า อ่า
ก็ก็ก็แล้วก็ก็แล้วแต่คนชอบ
อ่ามีโอกาสจะ
ตรงกัน
home tour ไหมฮะเผื่อบ้านเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
มีมีครับมีครับมีครับมีโอกาสต้อง
เออ
home tour
เออ
เพราะอย่างอย่างเหมือนกับแบบอ่าช่องของเราอะเนาะเดี๋ยวนี้ก็แบบมันมีคลิปเป็นไลฟ์สไตล์เราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อในช่อง
หลายคนก็ไปจับตามองว่าเดี๋ยวนี้โฟมไปแบบอยากไปแวบ
อ๋อไปโผล่
มาบ่อยมาบ่อยมา
บ่อย
ใช่ใช่
บ่อยจะมีให้เห็นเต็มๆไหมอ่ะ
มีเห็นเต็มๆไหมเหรอครับก็
เออ
ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกแต่ว่าแต่ว่า
<laughs>
ตัวบ้านไงตัวบ้านใหม่
อ๋อเออ
เออ
พอตัวบ้านใหม่คนก็เล่นหออะไรอย่างงี้
ก็ อ๋อฮะ
<laughs> เขาจะมี
ครับผมก็คือจริงๆก็อยากมีแต่ว่ายังคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะเป็นอะไร
จริงๆเคยชวนเขามาทำบ้างไหมแบบว่าผมอยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมก็ถามเขาแล้วแต่ว่าเขาก็บอกว่าคือเขาเป็นคนพูดไม่เก่ง
เออ อ๋อ
แต่ว่าเขาก็แบบก็ ก็ก็ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดพูดไม่เก่งก็ก็คุยกันว่างั้นสมมุติถ้าเกิดว่าเป็น vlog ไปเที่ยวเป็นไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาลองดูก่อนแล้วลองดูว่าแบบชอบชอบไหมหมายถึงว่าคือชอบตัวเองไหมหรือว่าแบบแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า เออ อ่า อ่าแต่เราพูดเก่งเราอาจจะนำเขาได้ก่อน
ครับ
ก็เราก็พูดคนเดียวไปเลย
เออหรือ
โอ้
อย่างเงี้ยนะเออ
แม้หรือพูดคนเดียวแล้วก็ให้
เชิด
แล้วก็
คน
อย่างเงี้ยเหรอ
ให้เขาอยู่ในเฟรมด้วยไม่เป็นไร
เอออยู่อย่างเงี้ยแค่เนี้ยพี่ฟินแล้ว
เออมันก็ได้นะ
โอเคโอเค
เออเห็นไหมว่าเราก็ชวนไปเรื่อย
ได้ครับ
<laughs> อ่า
โอเคนะ
โอเคแล้วเหรอโอเคแล้วเหรอ
ก็
อ่าช่วงนี้เราช่วงนี้แบบว่าจะเปิดละครละครใหม่ใช่ไหมลูกเป็นเรื่องอะไรหรือยังไงหรือบอกยังไม่ได้
ครับ ครับพี่ บอกได้แล้วครับ
บอกได้แล้วว่ายังไงกับเบลล่าเออกับเบลล่าเบล
ล่า ล่าใช่ไหม
ใช่
ล่าเบลล่าเออตื่นเต้นไหมกับละครตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ เอ่อก็ค่อนข้าง ค่อนข้างไปใน way ที่ว่า อยากเปิดกล้อง
อืม
เพื่อไปสนุกมากกว่า
อ่า
เอ่อยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรครับเพราะว่า
อ่า
อันดับแรกคือละครเป็นละคร comedy อย่างที่แบบแจ้งๆทุกคนไป
ครับ อ่า
พอเป็นละคร comedy เสร็จแล้วก็ได้ได้กลับมาเล่นกับเบลอีกทีหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะ
อ่า ครับ
มันดีนะสมมุติถ้าเกิดเป็น
ครับ
comedy แล้วแบบได้มีโอกาสแบบต่อร้องต่อเถียงกันใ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 นวัยนี้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็น่าจะสนุกดี
อืม อ่าอ่าอ่า อย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาพี่เบลเขาจะแบบเจ้าแม่ comedy เนาะเราจะมา
ครับ
way ดราม่าเยอะกว่านิดนึงอะไรเงี้ยเจมส์ต้องรับวิชาอะไรขึ้นมาเพื่อแบบ
จริงครับ
งัดกับเขาไหมแบบ comedy อะไรเงี้ยเพื่อจะ
จริงๆก็เดี๋ยวต้องไปปรึกษา
เออ
ท่านโยดาท่านท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ว่าแบบ
<laughs>
ท่านโยดา
เฮ้ย เราจะเราจะไป way ไหนดี
เออนี่ไปเรื่อยละ
แซว
เอาแล้วเหรอ
ท่านไปปรึกษาท่านโยดาพูดได้ต่อ
แซวแซว เออถาม
คุณเบลไงหมายถึงคุณเบล
อ๋
เออโอ
อ
คือหมายในที่หมายถึงแบบคุณเบล
เค ทำทำไมถึงเรียกเขาว่าโยดา
เออ
อ่ะท่านอาจารย์ท่านอาจารย์
โอเค
อ๋อ
โอเค
ท่านอาจารย์ว่า
เออ
เอ๊ะเราสรุปว่าแบบอย่างนี้แบบจะโอเคไหมอะไรเงี้
ค่ะ
อ่า
ยเพราะว่าหลังๆเขาแบบคือเขาแบบว่าเชี่ยวเรื่อง comedy มาก
เออ
นับถือท่านเป็นจานเบล
อาจารย์เบลเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองเดี๋ยวพอได้
เออ
fitting กันน่าจะแบบสนุกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มมีเวิร์กช็อปกันแล้วครับ
อ่า อ่าแล้วพี่จะอ่านบทอ่านบทแล้วประมาณนึงแล้วใช่
เออมัน
ใช่
ไหมลูก
มีความคืบหน้า
ใช่ครับ
อ่า
มันโอเคไหมพอ
ตอนนี้ก็ได้ได้มีโอกาสเอ่ออ่านบทเพื่อเพื่อเริ่มทำความเข้าใจก่อนที่
อ่านบทแล้ว เออ
อืม
จะไปเวิร์กช็อปกันเร็วๆนี้ครับ
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับก็เดี๋ยวพออ่านบทเสร็จแล้วก็เวิร์กช็อปกันก็เดี๋ยวน่าจะจะมีเรื่องราวที่แบบเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังได้
เออ อ่า มีภาพอะไรออกมาให้ชมกันเนาะโอเคครับพี่เจมส์ขอบคุณจ้า
ใช่ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
insert นิดนึงโลก
ค่ะ
เจอกันแล้วหรอ